ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ จะพาชม สวนสัก นะครับ อันนี้สองปีแล้วนะครับ ต้นสักแล้วก็ต้นไผ่ เดี๋ยวเชิญชม สวนป่าบุญรักษา เป็นการปลูกแบบผสมผสาน มี ไม้ใช้สอยคือไม้ไผ่นะครับ มีต้นมะม่วง มีไม้ประดู่ไม้มะค่าแล้วก็ต้นสัก นะครับ อันนี้เป็นแปลงทดลองนะครับ อัปเดตจากครั้งที่แล้ว ว่า ต้นไม้โตขนาดไหนมาดูครับ นี่ต้นสัก ใกล้ครบสองปีแล้วครับต้นนี้ น่าจะได้ประมาณ สี่เมตรได้บางต้นสูงสี่เมตรนะครับ บางต้นก็ประมาณสามเมตร อันนี้ไผ่ปลูกซ่อมครับ ปลูกซ่อมปีที่แล้วนะครับ ปีก่อนหน้านั้นตายครับ มีไผ่ อันนี้ ไผ่กิมซุงครับ แอบมาปลูกไผ่กิมซุงอยู่ พี่ชายแอบมาปลูกตะไคร้ไว้นะครับ แกเลยตัดไม่ค่อยเกลี้ยง ต้นนี้ก็ต้นสักนะครับ อันนี้ไผ่ยังไม่โตครับ เนื่องจากว่า ปลูกซ่อมปีที่แล้วครับ มีจ้าง พี่สมบูรณ์มา ตัด ตัดสางตอนนี้จะยังไม่เลาะกิ่งครับ กิ่งสักยังไม่เลาะ เดี๋ยวรอให้ฝนลงก่อนครับ ฝนลงเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่แล้วครับแล้วค่อยจะเลาะกิ่ง เพราะตอนนี้เขายัง ต้นเดี๋ยวต้นจะสูงเร็วเกินไปต้นจะผอม สู้ลมไม่ได้ครับ อันนี้ครบ สองปีครับ สองปี ต้นนี้ที่มันไม่ตายนะครับสองปี น่าจะมาสิบกว่าลำ ตอนนี้ซ่อมครับต้นที่ตาย ไม่ค่อยมีเวลามาดูครับอาศัยให้ พี่ช่วยมาดู นี่ต้นพยุงครับ ต้นพยุงถ้าไม่แต่งไม่แต่งกิ่งครับเขาก็จะออกกิ่งไปเลย ตอนนี้ไม่ได้แต่งเอาไว้ก่อนรอฝนมาก่อนครับ อันนี้ก็ไผ่สองปีครับ ตะไคร้ตอนแรกก็ดีตอนนี้เริ่มรก เดี๋ยวฝนนี้คงต้องเอาออก ไม่เอาออกไม่ได้ครับรก มันจะทำให้สัตว์อื่นมาอยู่ มีหนูมาอยู่ หนูมางูก็มานะครับ ต้นสักครับ สวยงาม ไผ่ขึ้นแล้วตัวนี้ร่มรื่นแล้วครับ อากาศเริ่มเย็น ต้นไผ่เลี้ยงครับตอนนี้ลำยังเล็กอยู่ ตอนนี้ลำยังเล็ก รุ่นลูกอีกสักสองรุ่นนะครับรุ่นนี้รุ่นลูกของพวกพวกลำนี้ครับ อีกสักสองรุ่นก็จะเป็นลำใหญ่ที่ขายได้ครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ สองปีนะ ต้นกล้วยก็ยังรอดอยู่นะ ตอนนี้ร่องน้ำยังน้ำไม่มีครับ ฝนทิ้งช่วงครับน้ำไม่มี เราชมอีกร่องหนึ่งครับ ต้นนี้มี ต้นสักต้นไผ่ รู้สึกว่าแถวนี้จะเป็นแถวที่ งามที่สุดนะครับ มีไผ่สองปีครับ ต้นนี้เคยแต่งกิ่งไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ก็ยัง มีกิ่ง กิ่งนี้เป็นกิ่งใหญ่อยู่ เดี๋ยวต้องกำจัดออกกิ่งหนึ่งครับ นี่เป็นมะพร้าวแกงครับ ตัวนี้มะพร้าวแกงพันธุ์ชุมพร ปลูกปีที่แล้ว ก็ ไม่ได้ดูอะไรมาก เดี๋ยวรอให้เขา เติบโตตามธรรมชาติ อ่านี่ต้นสัก ตะไคร้ปลูกรอบเพื่อกันดิน กันดินทรุด ต้นกล้วยก็ กล้วยที่เอามานำปลูกไว้รอบแรกนะครับ บางต้นก็อยู่ครับบางต้นก็ ตายไปครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มร่มรื่น อากาศตอนนี้เริ่มร่มรื่นครับ ต้นไผ่ก็ซ่อมไป อันนี้มันตายนะครับเอามาซ่อม อ่านี่ตาย เดี๋ยวจะต้องเอามาซ่อมอีกต้นนี้ตายต้องมาซ่อมอีกต้นหนึ่ง ครับ ใช้เวลาช่วงวันหยุดนะครับ ช่วงหยุดทำสวน เดี๋ยวขอดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อ่าต้นนี้สร้างมน แทงแล้วหนึ่งยอดครับสร้างมน นะครับ เป็นเอาตามาปลูกครับปีที่แล้ว เดี๋ยวดูปีนี้ว่าจะแทงยอดขนาดไหน ครับ เหลือก็จะเป็น สวนสัก ติดกับห้วยนะครับ นี้ก็ร้อนนะครับร้อน อากาศร้อน ทำสวนก็ ร้อนอยู่แล้วครับ ต้องอดทนครับ ก็มีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยว จะมาให้ชมอีกนะครับ มาให้ดูต้นสักต้นไผ่ ก็คลิปนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ